สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเรามาทักทายนะครับในเวลาก่อนเที่ยงนะครับวันนี้เรานะครับจะนำเสนอรถนะครับ Toyota Hilux นะครับ Revo ตัวหน้าใหม่ตัวหน้าหล่อนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรามีราคาพิเศษนะครับสำหรับนะครับท่านผู้ชมที่ติดตามทาง Facebook มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้เรามาเรียงกันทั้งหมดมีสามคันเลยนะครับเป็นตัวที่ผมบอกว่าล่าสุดนะครับที่ขายในโชว์รูมแล้วเพราะรถพวกนี้อายุแค่ปีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับปีสิบเก้านะครับปีสิบแปด สิบเก้านะครับแต่ละคันมีจุดขายที่โดดเด่นมากนะครับยกตัวอย่างคันนี้นะครับเป็น Toyota นะครับ Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ Prerunner นะครับคันนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้ต้องบอกแล้วว่านะครับสวยใหม่มากๆและที่สำคัญนะครับความคุ้มค่านะครับในโอกาสนะครับในวาระที่ผมมองว่านะครับเราต้องมองเรื่องความคุ้มค่าเป็นจุด เป็นจุดหลักที่เราต้องมาพิจารณานะครับคือคันนี้เองรถใหม่นะครับตัวนี้เป็นตัว เจ Prerunner รถใหม่ หกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับเกือบ เจ็ดแสน บาทนะครับวันนี้เราขายอยู่แค่นะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับ สี่แสนแปดหมื่น ประหยัดไปตั้ง สองแสน สองแสน เท่าไหร่ครับหน้าวัน สองแสนสามหมื่น ใช่ไหมครับ นะครับ สองแสนสามหมื่น สองแสนสี่หมื่น อ่ะพูดง่าย สองแสนสี่หมื่น บาทกับรถแค่ปีเดียว หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลและที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมรถพวกนี้นะครับยังมีรับประกันจากศูนย์บริการสามปี หนึ่งแสน กิโลนะครับเพราะฉะนั้นเองรถหมื่นกิโลนะครับหมื่นกิโลผมเชื่อเลยว่ายังสภาพใหม่เหมือนรถใหม่นะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายแล้ว นะครับลองคิดดูนะครับท่านผู้ชมครับรถ คันเนอร์ราคาเท่ากับตัวเตี้ยนะครับตัวเตี้ยเลยนะครับ ขออนุญาตทักทายก่อนนะครับมาจากที่ไหนบ้างนะครับกระบะหน้าหล่อนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นราคาโปรโมชั่นจริงๆนะครับสำหรับท่านใดที่ดูอยู่นะครับทักเข้ามานะครับจองเข้ามาก่อนและที่สำคัญนะครับ เงื่อนไขไฟแนนซ์เป็นเรื่องง่ายๆมากนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลยสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะครับคันนี้ต้องบอกว่าจัด ไฟแนนซ์เต็มได้เลยสำหรับที่ลูกค้าเครดิตดีนะครับเครดิตดีเอาเครดิตมาแลกเลยครับท่านผู้ชมครับทีนี้หลายท่านถามมาว่าค่างวดเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับร่วมกับธนาคารเกียรตินาคินนะครับฟรีดอกเบี้ยหนึ่งปีนะครับฟรีดอกเบี้ยหนึ่งปีปีแรกนะครับพูดง่ายว่าไม่ต้องเสียดอกเลยผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับรถ Prerunner Revo นะครับหน้าใหม่หน้าหล่อตัวนี้ผ่อนเดือนละ เจ็ดพันสี่ร้อย เท่านั้นเองท่านผู้ชมครับปีแรกนะครับสิบสองเดือนและปีที่สองนะครับถึงปีที่หกนะครับงวดที่สิบสามถึงงวดที่เจ็ดสิบสองงวดละ เก้าพัน บาทครับ ใจอยากจะไป ไข จากที่ไหนบ้างทักทายกันมาได้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรา เหนือรถนะฮะ ไฮลักซ์รีโว เลยสำหรับตัวนี้นะครับ ครับเป็นแบบอยู่แล้วในตลาดนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ก็ถือ นะครับรูปลักษณ์หน้าตาออกมานะครับปรับเปลี่ยนใหม่ก็นะครับไม่ เลยสำหรับนะครับแล้วสมรรถ หรือการรับ อย่างไรบ้างนะครับทักทายกันมาได้นะครับจากที่ไหนนะครับที่ติดตามรับชมอยู่นะครับวันนี้เรานำเสนอสามคันนะครับ น้องออยมาดูกันเลยนะห้องเครื่องนะ สำหรับห้องเครื่องนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ดูจาก ดูจากน้ำยาน้ำยาหล่อเย็นได้นะฮะว่าตัวนี้เองนะฮะน้ำยาสีชมพูอย่างนี้แสดงว่ารถคันนี้ต้องเช็คศูนย์ตลอดนะครับ คุณอนุวัฒน์บอกว่าเสียงขาดหายนะครับบอกว่าเสียงขาดหายนะขออนุญาตปรับแก้ไขใหม่นิดนึงนะครับนะครับ ไม่สายเรามีไหมลองขอสายเพิ่มเติมเลยนะ เดี๋ยวจะต่อสายให้ดูนะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับคุณอนุวัฒน์นะครับ เสียงสะดุดนะครับเอ๊เป็นที่สัญญาณ Wi-Fi หรือเปล่านะครับวันนี้ Wi-Fi สัญญาณดีไหมครับ นะครับนะสัญญาณ Wi-Fi ดีอยู่นะครับนี่คือห้องโดยสารนะครับขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวจะพาดูต่อนะครับแบตเตอรี่ยังเป็นแบตเตอรี่จากศูนย์บริการอยู่เพราะรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันสิบเก้า ก็ แบตเตอรี่ของแท้ยังจากศูนย์อยู่เลยนะครับของ เอฟ บี แบตเตอรี่นะครับรวมไปถึงนะครับรวมไปถึงน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยขันเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเราค่อนข้างจะซีเรียสกับสภาพรถนะครับว่ารถทุกคันเนี่ยต้องสภาพเหมือนใหม่จริงๆนะครับสำหรับรถที่เข้ามาสามคันนี้นะครับนะฮะตะเข็บฝากระโปรงนะครับจากโรงงานมานะครับไม่เคยแกะยังไงก็ก็อย่างนั้นนะครับนะครับลองดูนะครับสัญญาณชัดเจนไหมฮะน้องปายนะฮะหรือท่านที่ฟังอยู่นะครับ แจ้งนิดนึงนะครับสัญญาณผมใส่ไมค์แล้วนะครับถ้าไม่เป็นที่ไมค์ก็แสดงว่าเป็นที่ระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วแหละนะครับน้ำมันเบรกนะครับสีเหลืองยังใสอยู่เลยต้องบอกว่ารถคันนี้เพิ่งถอยออกจากห้างมานะครับเพิ่งถอยออกจากห้างมาปีที่แล้วนี่เองขอสำเนาเล่มนะครับนะครับนี่คือนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับว่า คานหน้านะครับ เม็ดอาร์คนะครับ สติกเกอร์ทุกจุดยังอยู่ครบเลยนะครับเพราะรถคันนี้จดทะเบียนนะครับแปดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสองพูดง่ายๆว่าก็รถหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนนะครับรถสิบสามเดือนเท่านั้นนะครับ นะครับตัวนี้นะครับรูปลักษณ์ไฟหน้านะครับไฟหน้านี้นะครับตัวนี้เป็นหน้าใหม่แล้วนะครับมีไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างนะครับมีขีดขีดคิ้วโครเมียมตรงนี้นะครับเพิ่มความ สวยงามขึ้นมานะครับสำหรับตัววีโก้นะสำหรับตัวรีโวหน้าหล่อตัวนี้นะครับล้อแม็กนะครับเป็นตัวนี้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะครับ เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะครับยางก็ถือว่าสภาพยังดีเลยยางปี สองพันสิบเก้า ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะนั่นเองรถปี สิบเก้า ก็ยางก็ปี สิบเก้า นะครับ มาพร้อมกับยาง สอง หก ห้า หกสิบห้า ขอบ สิบเจ็ด นะครับเป็นล้อมาตรฐานนะครับของ Toyota Revo รุ่นนี้นะครับตัวนี้นะครับภายในนะครับเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำสวยงามเลยกุญแจรีโมทนะครับไม่มี multifunction นะครับสำหรับตัวนี้เพราะเป็นตัว เจ Prerunner นะครับ ประหยัดไป สองแสนสี่หมื่น ครับท่านผู้ชมครับ นะครับรถปีเดียวนะครับ แคปเปิดได้นะครับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับรถใหม่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับและที่สำคัญนะครับรถวิ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับรับประกันแสนกิโลนะครับก็ยังเหลืออยู่ แปดหมื่นสามพัน นะครับเช็คระยะที่ศูนย์ต่อได้เลยนะครับมีรับประกันจากศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศครับปกติรุ่นนี้นะครับขายอยู่ที่นะขออนุญาตให้น้องออยดูนิดนึงนะครับ เอ่อตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสน ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ นะฮะ ราคาเราพิเศษนะครับจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับอยู่ที่นะครับ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ถือว่าลดค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็ลดถือว่าสภาพได้รถใหม่ยังไงอย่างนั้นนะครับบันไดข้างกันชนหลังนะครับทุกอย่างพร้อมใช้เลยนะครับแม็กไลเนอร์นะครับ กันชนหลังแม็กไลเนอร์นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนี่คือ Hilux Revo สีดำนี่คือคันแรกนะครับมาดูคันต่อมาครับน้องออยครับ นะครับมาดูคันต่อมา คันต่อมาคือ Toyota Hilux Revo สีบรอนซ์เงินนะครับขออนุญาตดูคอมเมนต์นะครับนิดหนึ่งนะครับ โอเคชัดเจนแล้วครับขอบคุณคุณอนุวัฒน์ครับ MU-X มีไหมขอบพระคุณนะครับคุณสักกรินนะครับนาม คุณสักคุณสักกรินนะครับต้องบอกว่านะครับเป็นรถที่ผมหามาค่อนข้างจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับสำหรับ MU-X ต้องบอกเลยว่าราคาถูกมากต้องบอกงี้นะครับเป็น MU-X โฉมใหม่ด้วยนะครับราคาราคาพิเศษนะครับคัดมานะครับซึ่งผมมองว่าสำหรับลูกค้ามงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนกับเรื่องคุณภาพรถและก็รวมไปถึงราคาที่ผมมองว่าราคานี่คุ้มค่าจริงๆนะครับ นะครับน่าจะเป็นสักอีกสักวันสองวันนะครับ MU-X ผมจะเดินทางมาถึงที่อุบลมีสองคันนะครับ มีสองหรือสามนะเหวิน มีสองคันนะครับได้มาใหม่สองคันนะครับ MU-X ต้องว่าสวยงามมากนะครับสภาพดีมากนะครับ ไม่ไม่ถึงแสนใช่ไหมน้องเหวิน โอเค ปกติแล้วครับชัดเจนครับชัดเจนแล้วครับ MU-X เอ่อต้องใช้ไมค์นะครับพอดีผมไม่ได้ใช้ไมค์เมื่อสักครู่ต้องขออภัยด้วยนะ MU-X มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูเสียงขาดหายนะครับมามาแล้วฮะโอเคนะครับมาคันที่สองเลยนะครับต่อไปเลยนะครับคันนี้นะครับสีบรอนซ์เงิน นะครับคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ปี สอง พันสิบแปด นะครับ ไมล์ สองหมื่นหนึ่งร้อย กิโลเมตร คันนี้ก็ถือว่าสีสวยเลยนะฮะ Rocco ก็มีสีนี้นะครับ Rocco สีนี้ก็ถือว่าสวยเลย หน้าเหมือนกันเลยกับ Rocco นะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ มีคิ้วกันชนหน้าสีดำนี่สวยงามมากนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่สภาพนะครับ ผมถือว่าเป็นรถที่ สภาพดีมากเลยกับปี สิบแปด นะครับ สองหมื่น กิโลนะครับ คานหน้านะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยขยับทุกชิ้นเดิมจากโรงงานเหมือนกันนะครับ เดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก็คันนี้ก็แสดงว่า หนึ่งปีนะครับ ปี ปีก็ สี่เดือนนะครับ จริงๆปี สิบแปด นะครับ จริงๆอายุก็ต่างกันไม่เท่าไหร่เอง คันนั้นปี หนึ่ง เดือน แต่คันนี้ปี สี่ เดือน ปี ห้า เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับและ ก็ถือว่าอายุต่างกันแค่นิดเดียว ไม่ก็ สองหมื่นสองพัน ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ใช้น้อยนะครับ และที่สำคัญเครื่องยนต์ห้องเครื่องนะครับ สวยงามไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ รถใหม่มากนะครับ รถทุกคันเช็คศูนย์ที่ระยะ เช็คระยะที่ศูนย์ทุกคันนะครับ ต้องบอกว่าราคานี้พิเศษสุดจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ ล้อยางขอบ สิบเจ็ด จากโรงงานเช่นกันนะครับ คันนี้น้องออยมาดูคันนี้ คันนี้นะครับ คันนี้ข้อดีก็คือนะครับ ตัวนี้เขาเป็น E เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว E รถใหม่ ถ้าผมจำไม่ผิดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่น นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ เจ็ดแสน ท่านผู้ชมก็ตัดออกไปครับ เจ็ดแสนสอง ขาย สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน ก็ประหยัดไปอยู่ที่ เอ่อเดี๋ยวนะครับ เจ็ดแสน สองแสนสี่ ใช่ไหมน้องเหวินนะลองลองคิดช่วยหน่อยนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ถูกต้องครับ ครับประหยัดไป สองแสนสี่หมื่น นะครับกับรถแค่ปีกับ ห้า เดือนนะครับสำหรับคันนี้ไม่ สองหมื่น กว่ากิโล รุ่นนี้ E เป็นตัว E นะครับจะมีจอนะน้องออยจะมีจอนะครับเวลาเราดูข้างหน้าที่แตกต่างกันกับตัว J เมื่อสักครู่คือจะมีจอ แล้วก็จะมีพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะครับปรับ control นะฮะหน้าจอหรือ อุปกรณ์ต่างๆ จากพวงมาลัยได้นะครับแล้วก็รุ่น E ที่เพิ่มขึ้นมาจะมีกันชนหลังนะครับแต่ว่าคันเมื่อสักครู่นะครับเขาใส่กันชนมาให้แล้วนะครับก็เหมือนรุ่น E นะครับนะครับแต่จอ กับ multifunction ไม่มี นี่คือตัว E นะครับไมล์ สองหมื่น กิโลนะครับวันนี้เรามีแพ็ค แพ็คสามนะครับมี สาม คันเลยนะครับ ดำคันที่สอง สีเงิน และคันสุดท้ายนะครับเนี่ยน้องออยดูเนี่ยตัวนี้จะมีกันชนหลังมานะครับส่วนถ้าเป็นตัว J ตัว J plus J plus คือตัวสูง Prerunner เนี้ยจะไม่มีกันชนหลัง แต่คันเมื่อสักครู่คันดำเขาใส่มาให้ แต่เราขายราคาเดียวกันนะครับ เมื่อสักครู่คือราคา สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับเมื่อสักครู่รถสิบ สิบห้า เดือนนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับแต่เป็นเดือนธันวานะครับคันต่อไปครับคันต่อไปนะฮะขยับมาใกล้นิดนึงครับ คันต่อไปนี่คือนะครับ Revo นะครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้เด็ดมาก เด็ดที่ตรงไหนครับท่านผู้ชมครับคันนี้เด็ดที่ว่าไมล์แค่ สองพันสองร้อย กิโลนะครับไมล์แค่ สองพันสองร้อย กิโล นะครับสีขาวนะครับคันนี้ต้องบอกว่าสีขาวนิยมเลยนะแล้วก็ทีนี้ กระจังหน้าของเขานี่เป็นสีดำก็จะทำให้ตัดสีสีตัวรถนะครับทำให้ดูดูดูดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Rocco ไม่ใช่ Rocco สิ Revo พูดผิด Revo Prerunner ตัว E ตัวนี้นะครับปี สองพันสิบเก้า ไมล์ สองหมื่น กิโลนะครับมาดูห้องเครื่องจะเห็นเลยน้องออยว่าห้องเครื่องคันนี้นะครับสวยสะอาดมากนะครับเดือนพฤศจิกาปีหกสองครับน้องออยครับ กี่เดือนแล้วครับพฤศจิกา ห้าเดือนเนาะหกเดือนสิครับเดือนเมษา นะครับสี่บวกสอง หกเดือนครับท่านผู้ชมครับรถหกเดือนครับท่านผู้ชมครับท่านประหยัดไปอีกตั้ง สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นเองผมว่าวันนี้นะครับรถสภาพอย่างนี้รถใหม่ยังไงอย่างนั้นนะครับไปดูที่หัวน็อตไม่เคยขยับนะครับเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับสติกเกอร์นะครับ ซีลทุกตัวนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์คทุกเม็ดนะครับของเดิมจากโรงงานยังไงมาอย่างนั้นนะครับต้องวันนี้บอกว่าเป็นรถมือสองที่สภาพเหมือนรถใหม่เลยก็ว่าได้นะครับนะฮะน้ำยาหล่อเย็นนะครับรวมไปถึงน้ำมันเบรกนะครับทุกอย่างนะครับเช็คศูนย์ตามระยะตลอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองสภาพต้องบอกเลยว่ารถใหม่ยังไงอย่างนั้นแต่ที่สำคัญก็คือว่าประหยัดไปตั้ง สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับมีอยู่สามคันนะครับท่านในมาก่อนก็เลือกก่อนเลยนะครับคันนี้ไม่ สองพันสองร้อย กิโลนะครับน้องออยมาดูข้างในจะเห็นเลยว่านะครับเบาะนะครับพลาสติกนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ พลาสติกหุ้มเบาะไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับหรือเบาะแคปยังมีพลาสติกอยู่เลยนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ใหม่มากนะครับภายในก็รวมไปถึงนะครับ เลขไมล์นะครับ พวงมาลัย multifunction ไมล์ สองพันสองร้อยสิบแปด กิโลนะครับพวงมาลัยมีเป็น multifunction แล้วก็ มีจอด้วยนะครับมีจอ แอล อี ดี ด้วยสำหรับเป็นตัว E นะครับรถใหม่ เจ็ดแสนสองหมื่นหนึ่งพัน วันนี้นะครับเรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ท่านผู้ชมนะครับ คันนี้นะครับคันนี้ขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนสองคันข้างหน้าคือเราขาย สี่แสน แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับไม่ต้องมีเงินดาวน์ท่านก็ซื้อได้เพราะพวกนี้ต้องบอกว่า ไฟแนนซ์นะครับให้ยอดจัดสูงมากเพราะเป็นรถยนต์แบรนด์หลักอยู่แล้วนะครับเรื่องยอดจัดสำหรับไฟแนนซ์นี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับจัดให้สูงอยู่แล้วนะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าเท่านั้นนะครับนี่คือ Hilux Revo นะครับทั้งสามคันนะครับท่านใดนะครับสนใจคันไหนนะครับสอบถามได้นะครับน้องแฮกบอกว่ารถใหม่ชัดๆรถเหมือนรถใหม่แล้วครับน้องแฮกครับพลาสติกยังไม่เคยแกะเลยนะครับแล้วรถปี สองพันสิบเก้า ถ้าไล่เป็นเดือนก็เดือนพฤศจิกานะครับเดือนพฤศจิกาก็หกเดือนแค่นั้นเองสำหรับ Hilux Revo สองพันสี่ ตัว อี Prerunner สีขาวคันนี้นะครับ เขียนนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับผมแจ้งไปแล้วนะครับเมื่อสักครู่คันนี้นะครับรถ สองพันสองร้อย กิโลขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ประหยัดจากรถใหม่ไป สองแสน สองแสน บาทนะครับส่วนสองคันข้างหน้าขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน ประหยัดไป สองแสนสี่หมื่น บาทครับ นี่คือวันนี้นำนำเสนอตัว Hilux Revo หน้าใหม่นะครับ มีท่านใดสอบถามเพิ่มเติมไหมครับสอบถามได้นะครับวันนี้เรา on air อยู่นะครับ กำลังไลฟ์สดอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับฝากไลค์นะครับฝากแชร์นะครับบริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือสองคุณภาพนะครับที่เราคัดสรรรถยนต์นะครับ พูดง่ายว่ารถทุกคันนะครับต้องได้รถที่ดีมีคุณภาพไปใช้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นกระบะนะครับอย่างนี้นะครับ Hilux Revo รวมไปถึงรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะครับถึงวันนี้เราจัดโปรโมชั่นอย่างยาริสขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับผ่อนเดือนละประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สามพัน สี่พัน เองรวมไปถึงรถ Suzuki Celerio ก็ถือว่าฮอตมากนะครับผ่อนเดือนละไม่เกิน สามพัน นะพูดง่ายๆนะครับแล้วเรายังร่วมโปรโมชั่นนะครับจัดโปรโมชั่นกับธนาคาร เกียรตินาคินนะครับฟรีดอกเบี้ย สิบสอง เดือนสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจนะครับเป็นเจ้าของรถหรือว่าเลือกรถยนต์มือสองนะครับที่นี่นะครับที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับสนใจนะครับสอบถามมาได้นะครับหรือจะซื้อเป็นเงินสดก็ได้เช่นกันนะครับรวมไปถึงนะรถที่เรานะครับมีที่ เป็นเอกลักษณ์ของเราคือว่ารถยนต์ โฟร์ wheel drive ขับเคลื่อนสี่ล้อแม้จะเป็น Hilux Tiger เมื่อวานเพิ่งรีวิวไปนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับลูกค้านะครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับให้เกียรตินะครับ เงินโอนเงินมัดจำมาให้นะครับวันนี้ก็จะมีอีกคันหนึ่งครับเป็น Sport Cruiser นะครับ Toyota Hilux Sport Cruiser เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive คอยดูนะราคาผมบอกว่าเห็นราคาแล้วจะว้าวเลยว่าเออราคาถูกแล้วพูดง่ายว่า รถเราคัดมาให้แล้ว มีตำหนิที่ตรงไหนจะบอกให้ว่ารถคันนี้มีตำหนิจุดนี้จุดนี้นะสวยก็บอกว่าสวยมีตำหนิตรงไหนก็บอกว่ามีตำหนิตรงนั้นนะครับนะขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอดู All New All New ตัวไหนครับ All New All New ตัว cab หรือตัวสูง Isuzu All New ใช่ไหมฮะ All New ก็มีเยอะนะครับ Isuzu All New นะเดี๋ยวพาเดินไปดูทางนี้นะครับอ่าเชิญเลยนะครับ All New ทางนี้นะฮะ เอ่อ คันนี้เลยคันคันนี้คันแรกคันนี้มาจากสาขาไหนเหวินนี่คันนี้เพิ่งมาหรือเปล่า คันนี้เพิ่งมาหรือเปล่าครับเหวิน มาจากสาขาอำนาจเจริญอ่าลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ไหนนะครับก็สามารถนะครับอ่า สามารถไปดูรถที่สาขาใกล้เคียงก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับที่ สาขาอำนาจเจริญนะครับจังหวัดอำนาจเจริญทางไปยโสธรนะฮะเลยโรงพยาบาลประจำจังหวัดไปอย่างคันนี้นะครับคันนี้มาจากอำนาจเจริญนะครับ ปี สองพันสิบสองนะเป็น Highlander Highlander ปี สองพันสิบสอง นะครับเลขไมล์กี่กิโลครับหัวหน้าเหวินครับ
เจ็ดหมื่นสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ดกิโลครับ
เจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับสีบรอนเงินนะฮะตัวนี้ก็เป็น cab เปิดได้นะครับตัวนี้เป็น cab เปิดได้ภายในก็สะอาดดูดีเลยทีเดียวนะครับดูพรมกันนะฮะพรมก็ยังสะอาดดูใหม่เลยนะครับ ราคาขายแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับพูดง่ายว่าตัว Highlander เองนี่ราคาพอๆกับรถตัว รถตัวเตี้ยเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับตัวนี้เป็น cab เป็น smart cab เป็น cab เปิดได้นะครับเป็นตัว Highlander อ่าน้องออยมาดูห้องเครื่องข้างในนะครับมาดูห้องเครื่องข้างหน้าต้องบอกว่าฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงนี่ก็ไม่เคยขยับทำสีเลยไอ้นี่ต้องบอกว่ารถสวยสวยเดิมจริงๆนะครับ เมื่อสักครู่ถามว่าสีขาวราคาเท่าไหร่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไมล์ สองพันสองร้อย กิโลนะครับรวมไปถึงเพจนะครับเพจของ Isuzu นี่ฮะเพจเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยแกะต้องบอกว่าเรื่องคุณภาพรถเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญมากนะครับต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับหม้อน้ำนะครับเม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับจากโรงงานมายังไงก็อยู่อย่างนั้นสติกเกอร์นะครับบนฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนนะครับความเรียบร้อยของรถนี่เป็นเรื่องที่นะครับเป็นเรื่องที่เราบอกว่าเราคัดสรรรถเพื่อให้ลูกค้าได้รถที่ดีจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะ Highlander นะครับตัวนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ไฟโปรเจคเตอร์นะครับรวมไปถึงไฟตัดหมอกตัวนี้มีครบเลยนะครับและอีกอย่างนึงอีกอย่างนึงที่เราให้ความสำคัญก็คือว่าเรื่องยางนะครับท่านผู้ชมครับ ยางนะครับเป็นจุดเดียวที่สัมผัสกับพื้นถนนนะฮะเราให้ความสำคัญมากจะเห็นได้ว่าถ้าเป็นรถออฟโรดส่วนใหญ่เราจะใส่ยาง บี เอฟ Goodrich ให้เลยต้องบอกงั้นนะครับยางยางทุกคันเราจะให้ความสำคัญมากนะฮะเพราะฉะนั้นเอง ระบบเครื่องยนต์ระบบส่งกำลัง body ตัวถังนะครับระบบแอร์เครื่องปรับอากาศรวมไปถึงยางรถยนต์ระบบช่วงล่างเราให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อที่นี่ต้องบอกเลยว่าซื้อรถไปแล้วพร้อมใช้งานได้เลยไม่ต้องไปเผื่อค่าซ่อมนะครับต้อง เรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ นะครับนี่คือ All New คันแรกนะครับที่เป็นนะครับที่เป็นตัว Highlander Cab นะครับมีคันด้านหลังอีกครับสีขาวคันนี้นะต้องบอกเลยว่าคันนี้นะขวัญใจวัยรุ่นเลยนะคันนี้นะหัวหน้าผมว่าแรงเนี่ยครับพูดง่ายว่าออกตัวล้อฟรีทุกเกียร์นะครับคันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เกียร์สามยังล้อฟรีคันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ สามพัน ใช่ไหมนะเหวิน นะครับตัวนี้เป็นตัวสี่ประตูนะครับแฟลตกล่องมาเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้ก็ถือว่านะครับไม่ต้องเอาไปแต่งอะไรอีกแล้วเป็นสี่ประตูนะครับใส่ล้อนะครับใส่ล้อมาแล้วนะครับ แต่งกล่องมาเรียบร้อยนะครับที่จะใส่ต่อไปก็คือนะครับจะไปใส่ฝาครอบเครื่องให้มันครบเพราะซื้อมาคันนี้ฝาครอบเครื่องเขาไม่มีมาและที่สำคัญคือตัวรัดแบตเตอรี่ไม่มีนะครับก็เลยตัวรัดแบตเตอรี่ใส่ขั้วแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ ขายราคาเท่ากันเลยครับท่านผู้ชมครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวใหม่ไฟ daytime แล้วนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบสี่ นะครับตัว สองพันสิบสี่ แล้วมีจอมีเกจวัดเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถ้า ไปดูข้างในน้องออยถึงจะดูเห็นชัดเจนนะครับตัวนี้เป็นเกวัดนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเกดีฟี่หรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายแต่งสายลุยสาย สายซิ่งอะพูดง่ายๆเขาจะเข้าใจเลยนะครับว่ามีของอะไรบ้างรวมไปถึงวัด boost เทอร์โบที่อยู่ขวามือนะน้องออยนะของยี่ห้ออะไรครับของหน้าเวิร์นครับ ของเดฟี่หรือเปล่าออโต้มิเตอร์นะครับ ถ้าสไตล์ออฟโรดที่ผมจะพอรู้นะแต่ถ้าสายสายแรงนี่นะครับเขาก็จะมีของแต่งนะครับมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่คันนี้ต้องบอกว่า ก็แต่งมาถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าอยากได้รถ ที่เป็นนะครับแต่งมาแล้ว Isuzu นะครับที่แรงนะครับต้องบอก Isuzu นี่เครื่องยนต์จูนแล้วก็แต่งเนี่ยนะครับให้อัตราเร่งดีมากเลยนะครับสำหรับ Isuzu Common Rail ตัวนี้นะครับ คุณพิทักษ์นะครับคุณพิทักษ์ดวงพัฒน์ว่าสวยครับผมขอบพระคุณครับสอบถามได้เลยนะครับว่าสนใจตัวไหนนะครับตัวนี้เบาะภายในไม่ได้แต่งนะครับ standard ยังไงก็มาอย่างนั้นนะครับ Isuzu All New มีตัวไหนอีกนะครับก็มี Chevrolet All New อ๋อโอเคมาข้างตัวนี้อีกนะครับ All New นะบอกว่าเอกลักษณ์ร้านเอกลักษณ์ สิ่งหนึ่งของร้านเราก็คือเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับตัวนี้ All New นะฮะน้องออยฮะดูบันไดนะครับตัวนี้ตกแต่งบันไดพร้อมลุยมาให้เรียบร้อยต้องบอกว่าอย่างนี้แข็งแรงมากนะครับแล้วเวลาลุยไม่ลื่นนะครับไอ้นี่บ่งบอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของขับเคลื่อนสี่ล้อคือ Isuzu V-Cross นะครับ Isuzu V-Cross มาพร้อมกับกันชนหน้านะครับที่เป็นกันชนตกแต่งที่แข็งแรงมากนะครับมีขอลากวินนะมีขอลากรถนะครับ รวมไปถึงนะครับล้อนะครับล้อที่เป็นล้อล้อแต่งมานะครับใส่ฮัฟล็อกมานะครับใส่ยาง บี เอฟ Goodrich All Terrain นะครับกันชนหน้าบันไดข้างตัวนี้แต่งมาครบแล้วนะครับพร้อมลุยใช้งานได้เลยนะฮะตัวนี้ V-Cross ต้องบอกว่าทั้งสามคันที่เราพูดมาทั้งหมดนะครับรวมไปถึง โฟร์ wheel ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ราคาเท่ากันครับท่านผู้ชม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะเปิดฝากระโปรงในซีเวิร์นคันนี้นะครับเป็นรถเดือน มกราปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี สองพันสิบสี่ ถ้ารุ่นนี้ก็คือเป็นตัวที่มีไฟ daytime นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ อ่ะน็อตไม่ขยับเพจเดิมเหมือนกันสำหรับคันนี้นะครับ นะครับเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานนะครับคานหน้าเดิมๆนะฮะ ราคา สี่เก้าเก้า สามารถลุยสามารถไปใช้งานในพื้นที่ทุรกันดารนะครับที่ลำบากได้เลยไม่มีปัญหาเลยครับสำหรับคันนี้นะครับ โอเคนะครับท่านใด สนใจตัวไหนสามารถสอบถามได้นะครับนี่คือรายละเอียดที่เรานำเสนอวันนี้นะครับ Isuzu All New สาม คันนะครับคือเป็นตัว Cab V-Cross นะครับแล้วก็เป็นตัว สี่ ประตูนะครับ Isuzu Cab โฟร์ นี่นะครับที่แฟดกล่องมาเรียบร้อยนะครับแรงนะครับออกตัวฟรีทุกเกียร์เกียร์สามยังออกตัวนะครับล้อล้อฟรีพูดง่ายๆแรงสำหรับคันนี้นะครับเอวัดเต็มรถไปหมดเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับที่เป็นตัว standard ตัวนะครับนะครับเดิมๆทั้งคันไม่แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเองนะครับคันนี้ปี สองพันสิบสอง นะครับสามคันนี้ราคาเท่ากันคือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ รวมไปถึงนะครับที่เรานำเสนอตอนต้นนะครับก็คือ โตโยต้านะครับ Toyota Hilux Revo สามคันนี้นะครับคันสีขาวนะครับรถแค่หกเดือนนะครับขาย ห้าแสน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับประหยัดจากรถใหม่ไปประมาณ สองแสน บาทสำหรับคันนี้หกเดือนวิ่ง สองพันสองร้อย กิโลพลาสติกยังไม่แกะนะครับ รวมไปถึงอยู่ข้างหน้าผมนะครับเป็น สีเงินนะครับรถปี ปีกับห้าเดือนนะครับสำหรับคันนี้นะครับปีห้าเดือนขายอยู่แค่แค่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับรวมไปถึงคันสีดำเหมือนกันนะครับรถ รถปีเดียวคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับแล้วต้องบอกว่ารถทั้งหมดที่ผมพูดมานะครับยังมีรับประกันนะครับรับประกันสามปีนะครับสามปีแสนกิโลนะครับรับประกันสามปีเอาตั้งบนเก้าอี้ก็ได้ครับรับประกันสามปีแสนกิโลนะครับเอ่อเพราะเพราะรถพวกนี้ปีสิบแปด สิบเก้า รถแค่ปีเดียวปีกว่าๆเองนะครับคันแรกวิ่งแค่ สองหมื่นสองพัน คันที่สองเอ้ยคันแรกวิ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คันที่สองวิ่ง สองหมื่นสองพัน และคันที่สามวิ่ง สองพัน สองพันสองร้อย กิโลนะครับเพราะนั้นรถใหม่มากๆนะครับต้องบอกว่านะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษร่วมกับธนาคารเกียรตินาคินฟรีดอกเบี้ยสิบสองเดือนครับท่านผู้ชมครับเดือนแรกจะผ่อนแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท ปีแรกนะครับโทษทีครับปีแรกผ่อน เจ็ดพันสี่ร้อย บาทและปีที่สองถึงปีที่หกผ่อนเดือนละ เก้าพัน นะครับ เก้าพัน อ่าเก้าเหมือนเอาตั้งเนี่ยจะได้มองเห็นจะได้จะได้จำว่ามีอะไรบ้างอ่าเหมือนไปตั้งอยู่เออนั่นแหละตั้งอยู่ข้างหลังกล้องนั่นแหละโอเคนะครับขอบคุณครับขอบคุณทีมงานนะครับ มันโบแนมโบทนแนมเบิ้งสิเบิ้งทั้งนี้เบิ้งทั้งนี้นะครับนะทีมงานทีมงานผู้ซอยสร้างภาพนะครับนะครับ ฟรีดอกเบี้ยสิบสองเดือนนะครับ ปีแรก เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับปีที่สองปีที่หก เก้าพันเก้าร้อย นะครับรับประกันสามปี หนึ่งแสน กิโลนะครับเพราะฉะนั้นเองรถพวกนี้ยังสามารถเข้าศูนย์ต่อได้เลยนะครับและที่สำคัญคือประหยัดเงินไปอย่างพวกนี้ประหยัดไป สองแสนสี่หมื่น บาทครับท่านผู้ชมครับส่วนคันสีขาววิ่ง สองพัน โลประหยัดไป สองแสน บาทคุ้มสุดๆครับนี่คือ ทางเลือกหนึ่งนะที่รถมือสองสภาพใช้แล้วที่เหมือนสภาพรถใหม่ก็บอกงี้ก็ได้นะครับนะครับต้องฝากนะครับฝากทุกท่านนะครับติดตามนะครับช่องทางของ มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ฝากทุกท่านนะครับติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับในช่องทางนะครับ Facebook Fanpage มงคลคาร์เซ็นเตอร์และก็ช่องทาง YouTube นะฮะ รถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสนใจคันไหนนะครับอยากได้คันไหนนะครับเงื่อนไขคุยกันง่ายๆทักเข้ามาเลยครับหรือโทรที่ผมโดยตรงก็ได้นะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด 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 หก หก เก้า เก้า เปิดบริการพี่น้องประชาชนนะครับเปิดบริการพี่น้องลูกค้าทุกท่านนะครับที่เคารพทุกท่านนะฮะมาใช้บริการได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ